สวัสดีค่ะ พบกับคลินิกกฎหมายแรงงาน EP 4 วันนี้มาเจอกันในรูปแบบพอดแคสต์ โดยวันนี้แอดมินโบวี่จะมาถ่ายทอดในรูปแบบเสียงให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ เจอคำถามที่น่าสนใจมาอีกแล้วค่ะ ในกรณีที่ว่าทดลองงาน 6 เดือน ต่อมาทำสัญญาจ้างเป็นพนักงานประจำ ทำไปอีก 6 เดือน ก็รู้สึกว่าพนักงานไม่ตอบโจทย์ ต้องการเลิกจ้างและจ่ายค่าชดเชยให้ตามกฎหมาย แต่ก็ยังสงสัยว่า นับอายุการทำงานอย่างไร เฉพาะช่วงที่ทำสัญญา หรือนับตั้งแต่ช่วงที่ทดลองงาน คลินิกกฎหมายแรงงานขอตอบประเด็นดังนี้ค่ะ 1. ต้องนับรวมนับตั้งแต่เริ่มแรกที่ลูกจ้างได้เข้าทำงานจนถึงวันสุดท้ายที่ทำงาน 2. เหตุที่ต้องเป็นไปตามข้อ 1 นั้น เนื่องจากพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 20 กำหนดว่า การที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงานติดต่อกัน โดยนายจ้างมีเจตนาที่จะไม่ให้ลูกจ้างนั้นมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยตามกฎหมาย ไม่ว่านายจ้างจะให้ลูกจ้างทำงานในหน้าที่ใด และการจ้างแต่ละช่วงมีระยะเวลาห่างกันเท่าไรก็ตาม ให้นับระยะเวลาการทำงานทุกช่วงเข้าด้วยกัน เพื่อประโยชน์ในการได้สิทธิ์ของลูกจ้างนั้น ข้อสังเกตนะคะ บริษัทใดที่นายจ้างแบ่งสัญญาจ้างออกเป็นช่วงๆ บางบริษัทก็เป็นรายปี และเมื่อครบระยะเวลาสัญญา ก็จ้างต่ออีกเป็นรายปีไปเรื่อยๆ หรือในบางบริษัท ก็จะให้เว้นช่วงเวลาการทำงานไว้ 1-2 อาทิตย์ แล้วค่อยต่อสัญญาใหม่ เพื่อให้เข้าใจว่าขาดจากสัญญาเดิม เพื่อเลี่ยงการนับอายุงานต่อเนื่อง ก็โปรดเข้าใจเสียใหม่ด้วยนะคะ โดยไปอ่านทบทวนในมาตรา 20 ข้างต้น ว่าหากมีเจตนาที่จะหลีกเลี่ยงการนับระยะเวลาเข้าด้วยกัน กฎหมายก็ยังนับรวมกันอยู่ดี ดังนั้นหากนายจ้างประสงค์ที่จะไม่จ่ายค่าจ้าง ก็จำเป็นที่จะต้องพิจารณาประเภทการทำงาน แล้วแบ่งประเภทสัญญาให้ถูกต้องและเหมาะสมกับการทำงานรวมถึงสอดคล้องกับกฎหมายด้วยนะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และหากเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานคลินิกกฎหมายแรงงานต่อไปด้วยค่ะ